สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคน สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆสวัสดีทุกๆคนค่ะ นี่แม่ปูปามากินต้มเส้นค่ะ ต้มเส้นลาอ่า ต้มเส้นยวน ต้มเส้นยวนค่ะ ใส่ปูอัดกันค่ะไข่ ไก่สับ กับไข่ซองน้วย มาสดร้อนๆกันค่ะวันนี้ค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ มาทานข้าวเช้ากันค่ะ มีข้าวด้วยค่ะ กินกับข้าวค่ะแม่ปูชอบกินกับข้าว กินเช้าๆต้องกินข้าวค่ะ มาค่ะค่ะขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกันนะคะ ร้อนๆเลยค่ะ ปั่นขึ้นอยู่เลย เต็มถาดโลลาว ผักอยู่ข้างล่างค่ะ ดู ดู อ้อ หล่อน อืม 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 โอ้ เต็มปาดปูดปูน อืม ปวดขึ้นจบจบ อ่าแม่งมาแล้ว อืม กวางตุงตอนสวยๆ มาค่ะพี่น้องขาเช้าเช้า ว้า ไก่สับไก่สับมักกับ เห็ดหอม รากผักชี พริกไทย แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ร้อย อืม ใช้วุ้นเส้นด้วยนะคะในไก่สับมันทำให้ไก่ไม่หยาบค่ะ ฮ่าเหลือเป็ดแล้วค่ะ อืม อืม ร้อย อืม ร้อยอ่ะ <laughs> กินไม่แรงเลย อืม อืม ร้อย อืม ไข่แดง เดี๋ยวไข่แตกกินก้อยเก่า อืม อืม น้ำแดงหมดแล้ว ได้แล้วค่ะ ข้าวไก่กิน อืม อิ่มแล้วค่ะ ไว้กินกับข้าว อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว เหลือเส้นอยู่นิดนึงค่ะ อิ่มแล้วไม่ไหวแล้ว <laughs> อิ่มแล้วค่ะ จะไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ แม่ภูกลับขอบพระคุณทุกๆคนเลยนะคะ ขออภัยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ถ้า ถ้าไม่รีบจนเกินไปแม่ปูก็จะพยายามพูดขอบคุณทุกๆคลิปทุกๆคลิปเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มาได้จนถึงตอนนี้ก็คือเพราะว่าทุกๆคนให้กำลังใจขอบคุณนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะมาดูว่าแม่ครูแม่ปูครัวบ้านซัดมีอะไรมากินกันอีก ไว้คราวหน้ามากินด้วยกันอีกนะคะขอบคุณทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ